สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้พามาชมสวน สวนของคุณพ่อณรงค์นะคะ เพิ่นจะปลูกพืชเศรษฐกิจค่ะ พืชเศรษฐกิจคือพืชผักสวนครัวบ่แม่นสวนครัวพืชผัก ที่ว่า ทำรายได้ดีในขณะนี้ค่ะ นี่คือบักพริกสวนบักพริกของเพิ่นจ้ะ ต้องขออภัยต้อง ได้ใส่เสียงพากย์เอาจ้ะเพราะว่าเพิ่นเปิดเครื่องสูบน้ำเนาะเสียงมันดังค่ะ ก็เลยใส่วิธีนี้เอามาบ่ตรงเวลาเพิ่นปิดเครื่องเนาะ นี่นี่ค่ะสวนเพิ่น เนื้อที่เพิ่น ประมาณสองไร่ค่ะฝั่งนี่มันจะมีอีกอีกฝั่งหนึ่งฝั่งฝากไปทางเถียงนาเพิ่นนะคะ ฝากไปทางนั้นก็อีกสองไร่ ประมาณสี่ไร่ค่ะพี่น้อง สวนเพิ่นเฮ็ด เพิ่นจะปลูกพืชเป็นพืชหมุนเวียนจ้ะ ปลูกพืชหมุนเวียนเนาะหน้านี้เพิ่นก็จะปลูกพริกบักเขือ แตงโม แตงโมเดี๋ยวเพิ่นกำลังเฮาตะขึ้นเป็นต้นน้อยๆทันเพิ่นใหญ่เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งมื้อนี้พามาชมสวนพริกอันซ่อนหลาย เบิ่งติล่ะจ้ะ สวนพริก หน่วยเต็มต้นลูกใหญ่นะพริก พริกรู้สึกว่าจะเป็นพริกแดงจินดาเนาะค่ะ หรือเป็นเป็นหยังนะเดี๋ยวไปถามเจ้าของเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งจ้ะ เพิ่นให้มาถ่ายก่อนจ้ะ ทีละหน่วยบักใหญ่ พริก เพิ่น ทำกำไร กะเพิ่นว่าลงทุนนี่สองสองอย่างนี่พริกกับเขือนี่เพิ่นลงทุนประมาณสองหมื่นกว่าบาท แต่เพิ่นขายได้ เกือบสี่แสนน่ะพี่น้องแต่อ่อนซ้อนนำเพิ่นเนาะจ้ะ นี่มะเขือเพิ่นค่ะ มะเขือ เพิ่นก็จะเก็บส่งเขาจะมีรถมารับเอาค่ะอยู่สวนจ้ะ มีรถมารับเอา เพิ่นก็จะเก็บส่งให้เขายามมื้อเช้าเขาจะมาเอาแต่ดึกๆตอนดึกๆเขาจะมาเอาค่ะ เนี่ย มะเขือ เต็มต้นอีหลีเห็นเพิ่นเก็บ สวยงามจ้ะเพิ่นปลูกปลูกแบบระบบน้ำหยดเด้อค่ะบ่ได้เป็นเป็นรถเพิ่นจะปลูกเป็นแบบ เอา ผ้าพลาสติกคลุมลำต้นไว้นะคะแล้วก็จะมีท่อตามแปลงต่างๆเพิ่นก็จะสูบน้ำปล่อยให้มันดัน ให้มันหยดลงใส่ต้น พืชผักของเพิ่นนี่ล่ะค่ะ เฮ็ดแบบดีเลยค่ะเพราะว่าผ่านไปผ่านมาเห็นเพิ่นปลูกหมุนเวียนอยู่นี่เป็นมาหลายปีแล้วค่ะแล้วก็ ปีหนึ่งเพิ่นได้บ่ต่ำกว่าปีละสี่ห้าแสนเลยจ้ะบางบักพริกแพงๆหั้นเกือบได้เกือบได้ล้านเพิ่นว่า โอ้ยออนซอนนำเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดก็สองคนผัวเมียเพิ่นเด้ค่ะนี่เฮ็ดคือกันเพิ่นขยันหลายจ้ะ พาพี่น้องมาชมเมืองว่า แผ่นดินอีสานเฮานี่ก็ปลูกพูดปลูกปลูกโอ้ยเว้าผิดเว้าถูก <laughs> ปลูกพืชผักได้อุดมสมบูรณ์ค่ะได้ขายได้มีราคาจ้ะ ยามนี้เนาะ พามาชม สวัสดีค่ะ นี่ค่ะเจ้าของสวน สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ซื้อหยังคะพ่อ
ซื้อนรงค์
ณรงค์บอกพ่อนรงค์เนาะ
แมน
เฮ็ดสวน อันเฮ็ดสวนหยังแหน่คะปลูกหยังแหน่คะตอนนี้
นานี่กะ พริก เขือกับแตงโม
บักเขือแตงโม อันใดได้เก็บขายละแน่คะตอนนี้
เก็บขายอยู่นี่กะบักเขือกับบักพริก
บักเขือกับบักพริกใช้เวลาปลูกนานบ่จ้ะ
เริ่มปลูกเดือนตุลา
เดือนตุลาเนาะ ตุลาพฤศจิกา ธันวา มกรา มกรานี่เริ่มเก็บแม่นบ่จ๊ะ
เก็บธันวา
เก็บธันวาโอ้ เริ่มเก็บตั้งแต่ธันวา
ที่ วันที่เจ็ดธันวา
อันเนื้อที่ที่เราเฮ็ดนี่ทั้งหมดประมาณจักไร่คะ
ก็พอเฉพาะสวนนี่บ่
จ้ะ
สวนพริกนี่สอง สวนเขือสอง
มันมะเขือสองก็เป็นสี่เนาะ
แตงโมไรหนึ่ง
แตงโมไร่หนึ่ง แต่ละปีรายได้ดีบ่คะ
วัน
สมควรอยู่เนาะ หลายกว่าแสนอยู่เนาะ
สี่แสนกว่าอยู่ปีหนึ่ง้
โอ สี่แสนกว่าๆมึงเด้อพี่น้องจ๋า เพิ่นเห็นเพราะว่าเพิ่นไอ้ประจำอยู่ในหมู่บ้านนี่ค่ะ หมู่บ้านบักมี่นี่นะคะ เพิ่นเฮ็ดสวนมาไกลไปไกลมาก็เห็นเพิ่นเฮ็ดอยู่ประจำบ่ได้ขาดค่ะ เพิ่นจะปลูกพืชหมุนเวียนไปตลอดนะคะ คุณพ่อนรงค์นี่จะเป็นเกษตรกรตัวอย่างที่เพิ่นแบบว่า ปะอันเขานี่ได้ปลูกบ่จ้ะ
ปีนี้ไม่ได้ปลูกมันแรง
ปีนี้บ่ได้ปลูกเนาะ ปลูกปลูกแต่พืช พืชผักอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ
แม่น
มีบักโม่
แตงโม
มีบักเขือ บัก
พริก
พริก แล้วก็หมุนเวียนไปก็มีบักถั่ว
โม
บักแตงเนาะ
แม่นแตงโมนี่แตงโมนี่ปีหนึ่งสามฤดู
หมุนเวียนไป ปีหนึ่งนี่ปลูกได้สามฤดูเลย
เดือนสิงหานี่จึงปลูกหลาย
เออจ้ะ รายได้ก็ รายได้ดีพอสมควรเนาะค่ะเนาะ
แม่
ค่ะพอมีกินมีใส่เนาะจ้ะเนาะได้เก็บ ได้เป็นทุนเป็นห้อนไปในอนาคตเป็นที่ของเจ้าของแม่นบ่จ้ะ
เศร้า
ที่เช่าเพิ่น ราคาเช่าปีเท่าใดจ้ะ
ตัวนี้ห้าพันห้า
ห้าพันห้าโอ้ก็ถือว่าคุ้มอยู่เนาะ
ตัวข้างใน
ลงทุนแล้วสมมติว่าไร่สองไร่นี่เฮาลงทุนประมาณเท่าใดคะ
แต่พอพริกก็เขือเลยล่ะ
จ้ะ
สองไร่ตกอีกไร่สองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นกว่าบาทเนาะค่ะเนาะ
ไร่ อุปกรณ์น้ำหยศทุกอย่างน่ะ
ค่ะ นี่เขาเอิ้นปลูกแบบระบบน้ำหยศ
แม่
อ๋อจ้ะจ้ะเอาตอนนี้ก็คือใส่เครื่องปั้นน้ำให้มันหยด ไปให้มันไหลไปตามแปลงต่างๆเนาะจ้ะเนาะ
แม่น ต่างแปลงต่างๆปล่อยแต่ละปล่อยแต่ละสามล่องสามล่องปล่อยว่าว
ค่ะ อ๋อ จ้ะ มื้อนี้ก็มาสัมภาษณ์คุณพ่อณรงค์ค่ะเพิ่นปลูกสวนและเป็นพืชเศรษฐกิจ บักพริกบักเขือบักพริกนี่ตอนนี้กำลังราคาดีค่ะช่วงวังหันเนาะวังปีใหม่ราคาดีหลายบักพริกท่านขายอยู่เนาะ
ท่านอยู่
โอ้ยสมพ่อเนาะ
ส่องมหันก็ ไปแสนสี่แสนตะพอกพริก
โอ้ยเฉพาะบักพริกได้สี่แสนพี่น้องเอ้ยอันซ่อนน้ำเงินเนี่ยค่ะผู้ใดผ่านไปผ่านมาอยากจะแวะชมสวนเพิ่นนี่เด้อค่ะสวนคุณพ่อณรงค์อยู่บ้านบักหมี่นะคะหมู่หนึ่งตำบลกระโสบอำเภอเมืองจังหวัดอุบลค่ะอยู่ใกล้ๆเมืองเองไปผ่านไปผ่านมาบางที่เพิ่นจะมีแตงโมมาว่างขายหน้าร้านเพิ่นเด้อค่ะตอนนี้แตงโมกำลังกำลังเพิ่นปลูกใหม่จ้ะยังบ่ทันเป็นหน่วยอีกสักประมาณ
นี่ละ
กี่เดือนได้กินหน่วย
ต้นเดือนมีนา
เอ่อต้นเดือนมีนาไผไกลไปไกลมากค่ะมาแวะซื้อแตงโมเด้อค่ะนี่หนทางไปมาสะดวกค่ะทางดำมาทางโรงพยาบาลหาสิบพรรษามหาวชิราลงกรณ์เด้อค่ะเด้อทางบ้านประดุกค่ะเขามาแล้วก็ เลยโรงพยาบาลมาประมาณสามร้อยเมตรจ้ะจะมีแยกว่าบ้านหมากมีเลี้ยวเข้ามาเลยค่ะสวนคุณพ่อณรงค์นะคะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อสวัสดีค่ะ
ผมสวัสดีครับ
พี่น้องจ๋ามาสะมาถ่ายสวนเพิ่นนี่ค่ะเจ้าของสวนเพิ่นคุณพ่อณรงค์ใจดีดีทั้งไงทายทั้งไงของกินพ่อนี่ได้มะละกอ กับมะเขือสวนเพิ่นด้วยค่ะมะละกอเพิ่นเป็นตะหวานคักหน่วยบักไงขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพ่อจ๋า ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีนะคะขอบคุณค่ะ
ครับเป็นหยังเป็นหยัง
ขอบคุณที่รับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง Nan Ubon ด้วยนะคะ ขอบคุณจ้าสวัสดีค่ะ